บิ่งต้มไก่พี่น้อง คนขึ้นมาเบิ่งดู เป็นไงต้มไก่ ป๊าด โอ้ เอาเครื่องในมาให้พ่อใหญ่กินนำเด้อ เครื่องในตักขึ้นมาให้พ่อใหญ่กินนำ เด็กน้อยกินบ่ได้ มันปึกมันหนา ต้องให้ผู้ใหญ่กิน เห็นบ่ ไก่ตักขึ้นมา กินอยู่หั่น โอ้ พี่น้อง มา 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 ต้มไก่บ้านพี่น้อง โอ้ย
ไม่ใช่ครับ ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องเลื่อนก็ได้ค่ะ
โอ้ย
ใช่ ก็นั่นแหละ
ขา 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 น่อง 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 น่อง
ก็ดูเอาวันไหนก็ได้
น่อง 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 โอ้โห มาพี่น้องมา โอ้ย
เออ ก็ได้
แซ่บแท้ แซ่บชัวร์ ไทยบ้าน
ใช่ เออ ก็ได้อยู่ 1 2 ก็ไปดูมา จะวันไหนเราก็มาบอก
สุดแซ่บอีสานพี่น้อง ต้มไก่